งานอีเวนต์อะไรอย่างงี้เป็นช่วงคิวทองเหรอลูกช่วงอะไรช่วงนี้
งานลุมมากเลยว่าวันไม่มีเวลาพักเลย
<chuckles>
<laughs> หรือมันมาจังหวะนี้พอดี
มันอาอาจจะมาจังหวะนี้พอดีครับ
อ่า <laughs> รู้สึกรู้สึกยังรู้สึกว่าแบบว่าช่วงนี้
ไม่เออใช่ครับ ผมรู้สึกตอนที่พี่ถามเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ
เออว่าคิวมันนาวคุยมันแน่น
เออใช่ครับ
เออ
รู้สึกว่าเดือนนี้น่าจะมีอีกหมายถึงว่ามียัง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 แบบ
แสดงว่าก็ยังมี
อ่า
มีงาน
อีกต่อเนื่อง
ใช่ใช่ครับใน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 เดือนนี้ในเดือน
อ่าอ่า แสดงว่าเป็นช่วงเบรกงานใหญ่ๆอะไรไหมรู้ถึงได้แบบมารับอีเวนต์ได้เยอะเหมือนกัน
เอ่อจริงๆก็ใช่ด้วยครับส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อน่าจะแบบ มันน่าจะเป็นสล็อตที่ที่พอดิบพอดีอาจจะแบบด้วยด้วยแคมเปญของโดยรวมด้วย
จ้ะ
แล้วก็
อ่า
เอ่อด้วยที่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะ fitting ละครเดือนหน้าแล้วก็เริ่มถ่ายอะไรเงี้ยครับคือคิวก็เลยน่าจะลงในในแบบในช่วงนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
หรือว่าเป็นเพราะว่าเก็บเงินสร้างบ้าน
เออหลายคนแซวว่าแบบช่วงนี้ใช้
อ๋อ
แต่ว่าเออรีบบริหารเงินเพราะต้องใช้เงิน
รีบใช้เงินอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อคือหาตังค์ไม่ทัน แล้วก็รีบสร้างบ้านอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
<chuckles> สร้างบ้านตอนนี้อยู่ท้ายๆแล้วครับตอนนี้ก็เอ่ออาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วนมีส่วนแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดครับ
อ่า เออเออ เหลืออะไรเหลืออะไรบ้างเหลือเหลือส่วนไหนลูก
ตอนนี้ไปถึง ไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือเก็บนิดหน่อยแล้วครับ
ตกแต่งเหรอ อ่า
ก็เรียกเรียกว่าไม่ไม่ไม่ยาวมากไม่ยาวมาก
เออถูกใจไหมพี่เจมส์สำหรับบ้านหลังนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่รู้เลยครับ คือตอบไม่ได้จริงๆ
เออ
เพราะว่ายังไม่ได้เข้าอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเข้าอยู่ก็อาจจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบว่าว่าถูกใจไม่ถูกใจอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าโดยโดยโดยรวมแล้วก็ก็โอเคครับโอเค
อ่า อ่า
หลายๆคนก็แซวว่า เอ๊ะ จะเป็นเรือนหอของเจมส์หรือเปล่า
อ๋อเป็นการจะรู้ว่าเป็นเรือนหอ
หรือเปล่านะ
คือตอนตอนที่สร้างอ่ะคือไม่คือไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรือนหอไม่ได้เป็นอะไรเลย
โอ้ย แล้วตอนนี้
แต่ตอนนี้คิดหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันครับ
อ๋อนึกว่ามีแต่อะไรอย่างงี้
แต่ว่า อ๋อยังก็คือยังไม่ได้มีแต่ครับ
ยังไม่ได้มีจัดสรรแบ่งห้องแบ่งอะไรวางแผนอะไรอย่างงี้นะ
เออ
ยังยังไม่ได้มีจัดสรรแบบห้องแบบอะไรขนาดนั้น
อ่า
คือ สร้างด้วยความที่มันสร้างมามานานพอสมควรครับ
อ่าห้องลูกอะไรยังไม่มีแบบอนาคตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิด
แต่แต่ว่าตอนตอนที่ทำบ้านก็มีคิดเผื่อๆไว้
อ่า
แต่ว่ามันยังมันมันยังไม่ได้แบบออกมาเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้น
ขนาดนาน
สร้างไว้แถวไหนคะที่ไหนคะ
อยู่
ต่างจังหวัดหรือว่า
อยู่กรุงเทพครับอยู่ในกรุงเทพครับ
กรุงเทพ อ่าก็
มีแบบว่าให้เขามาช่วยออกเบอร์ออกแบบไหมคะบ้าน
เออคุณคุณคุณโฟนคุณโฟมแบบว่ามีแอบไอเดียอะไรบ้างไหมลูก
มีครับมีครับ
เออเออ
คือก็ไปปรึกษาเขาว่าแบบเออจะแบบออกแบบยังไงดีนู่นนี่นั่นอะไรดีอะไรเงี้ยครับคือเขา
อืม จ้ะ เออเขาบอกว่าคนที่เป็นเอ่อแฟนกันเนี้ยบางทีคุยกันเรื่องบ้านมันจะมีแบบ
ความเออ
เออ
ตีกัน
ขัดขัดขัดเออขัดกันหรืออะไรเงี้ย
ความความชอบไม่บางทีแบบว่า
อ๋อ
ของเราเป็นแนวไหนลูก
ก็เป็นเหมือนชาวบ้านเขาเลยครับ
<laughs>
ก็
ฟังไหมคะเวลาเขาแนะนำมาว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ความคิดใครเป็นใหญ่อะ
ก็ แชร์แชร์กันครับ
อ๋อ
แชร์แชร์กันแชร์กัน
อ่า
อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องมีส่วนร่วมแล้วล่ะในบ้านหลังเนี้ย
แต่ว่า คือคือเขาคือคือเขาก็มาแบบมาช่วยออกแบบว่าเป็นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
จ้ะ อ่า
แต่ก็แต่ก็เป็นลักษณะเหมือนชาวบ้านทั่วไป ก็คือตีกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็ตี
คือถ้าเกิดใครไม่ตีกันนี่ก็
แปลก
ลองโพสต์ดู
ๆ
ผมว่าคนน่าจะแบบลองไปถามว่าทำยังไงครับเออน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า
จะเป็นไง เออ แล้วมันจะสงบลงยังไงลูกพี่เจมส์ยอมหรือพี่โฟมยอมหรือว่ายังไงลูก
มันผมว่าผมว่าเราก็เหมือนเหมือนว่าเออเราก็ ต้องนั่งคุยกันแหละครับหมายถึงว่าคือความต้องการเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าก็อยากได้อันนี้อยากได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันคือมันอยู่ที่ว่าเออเรา
ครับ เออ อ่า อ่า
ก็ก็ก็แล้วก็ก็แล้วแต่คนชอบ
อ่ามีโอกาสจะโฮจะ
เออ
home tour ไหมคะเผื่อบ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
มีมีครับมีครับมีครับมีโอกาสต้อง
เออ
home tour
เออ
เออเจมว่าแบบเออ
แล้วอย่างอย่างอย่างเหมือนกับแบบเอ่อช่องของเราอะเนาะเดี๋ยวนี้ก็แบบจะมีคลิปเป็นไลฟ์สไตล์เรา
ครับ
เออ
เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในช่อง
หลายคนก็ไปจับตามองว่าเดี๋ยวนี้โฟมไปแบบอย่าไปแวบ
อ๋อไปโผล่
มาบ่อยมาบ่อยมาบ่อย
บ่อย
ใช่ๆมีเห็นเต็มๆไหมอะเหรอครับก็
จะมีให้เห็นเต็มเต็มไหมอ่ะ เออ
ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกแต่ว่าแต่ว่า <chuckles>
<laughs>
ทัวร์บ้านไงทัวร์บ้านใหม่ทัวร์ก่อน
อ๋อเออ
เออพอทัวร์
เออ
ก็
บ้านใหม่คนก็เล่นหออะไรอย่างงี้
เออ
อ๋อฮะ
<laughs>
ครับผมก็คือจริงๆก็อยากมีแต่ว่ายังคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะเป็นอะไร
เออ จริงๆเคยชวนเขามาทำบ้างไหมแบบว่าโฟมอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอามาทำคู่กันไปเลย
ผมก็ถามเขาแล้วแต่ว่าเขาก็บอกว่าคือเขาเป็นคนพูดไม่เก่งแต่ว่า
เออ อ๋อ
อ๋อ
เขาก็แบบก็ ก็ก็ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดพูดไม่เก่งก็ก็คุยกันว่างั้นสมมุติถ้าเกิดว่าเป็น vlog ไปเที่ยวเป็นไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาลองดูก่อนแล้วลองดูว่าแบบชอบชอบไหมหมายถึงว่าคือชอบตัวเองไหมหรือว่าแบบแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ เออ อ่า อ่าแต่เราพูดเก่งเราอาจจะนำเขาได้ก่อน
ครับ
เออก็เราก็พูดคนเดียวไปเลย
เออหรือ
โอ้
อย่างเงี้ยนะเออ
แม้หรือพูดคนเดียวแล้วก็ให้
เชิดอย่างเงี้ย
แล้วก็
โฟม
เหรอ
ให้เขาอยู่ในเฟรมด้วยไม่เป็นไร
เอออยู่อย่างเงี้ยแค่เนี้ยพี่ฟินแล้ว
เออมันก็ได้นะ
โอเคๆได้ครับ
เออเห็นไหมล่ะเราก็ชงไปเรื่อย
<laughs> อ่า
ๆโอเคนะ
โอเคแล้วเหรอโอเคแล้วเหรอ
อ๋อ
ๆแล้วเหรอ
อ่าช่วงนี้เราช่วงนี้แบบว่าจะเปิดละครละครใหม่ใช่ไหมลูกเป็นเรื่องอะไรหรือยังไงหรือบอกยังไม่ได้
ครับ ครับพี่ บอกได้แล้วครับ
บอกได้แล้วว่ายังไงกับเบลล่าเออกับเบลล่า
เบลล่า เบลล่าใช่ไหม
ใช่
เบลล่าเบลล่าเออตื่นเต้นไหมกับละครตรงนี้
ใช่ครับใช่ เอ่อก็ค่อนข้าง ค่อนข้างไปใน way ที่ว่าอยากเปิดกล้อง
อืม
เพื่อไปสนุกมากกว่า
อ่า
เอ่อยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรครับเพราะว่า
เออ
อันดับแรกคือละครมันเป็นละคร comedy อย่างที่แบบแจ้งๆทุกคนไป
จ้ะ อ่า
พอเป็นละคร comedy เสร็จแล้วก็ได้ได้กลับมาเล่นกับเบลอีกทีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะ
เออ ครับ
มันดีนะสมมุติถ้าเกิดเป็น
ครับ
comedy แล้วแบบได้มีโอกาสแบบต่อล้องต่อเถียงกันใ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 นวัยนี้กันแล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็น่าจะสนุกดี
อืม อืมอืมอืม อ่าอ่าฮะ อย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาพี่เบลเขาจะแบบเจ้าแม่ comedy เนาะเราจะมา
ครับ
way ดราม่าเยอะกว่านิดนึงอะไรเงี้ยเจมส์ต้องรับวิชาอะไรขึ้นมาเพื่อแบบ
จริงครับ
งัดกับเขาไหมแบบ comedy อะไรเงี้ยเพื่อจะเออ
จริงๆก็เดี๋ยวต้องไปปรึกษา
เออ
ท่านโยดาท่านท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ว่าแบบ
<laughs>
ท่านโยดา
เฮ้ย เราจะเราจะไป way ไหนดี
เออนี่ไปเรื่อยละ
อันนี้
อ๋อเหรอครับ
ท่านไปปรึกษาท่านโยดาพูด
แซวแซวแซว เออนะ
ครับผม
ได้ต่อ
คุณเบลไงหมายถึงคุณ
อ๋อ
เออ
เบล
อ๋อ
โอเค
คือหมายในที่หมายถึงว่าคุณเบล
ทำทำไมถึงเรียกเขาว่าโยดา
อ๋อ
อาจารย์อาจารย์นะอาจารย์
โอเค โอเค
อ๋อ
ท่านอาจารย์ว่า
เออ
เอ๊ะเราสรุปว่าแบบอย่างงี้แบบจะโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
หลังๆเขาแบบคือเขาแบบว่าเชี่ยวเรื่อง
เออ
comedy มาก
เออ
เออ
นับถือท่านเป็นจานเบล
อาจารย์เบลเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองเดี๋ยวพอได้
เออ
fitting กันน่าจะแบบสนุกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มมีเวิร์กช็อปกันแล้วครับ
อ่า อ่าแล้วพี่เจมส์อ่านบทอ่านบทแล้วประมาณหนึ่งแล้ว
เออ
ใช่
ใช่ไหมลูก
มันมีความคืบหน้า
ใช่ครับ
อ่า
มันโอเคไหมพอ
ตอนนี้ก็ได้ได้มีโอกาสเอ่ออ่านบทเพื่อเพื่อเริ่มทำความเข้าใจก่อนที่
อ่านบทแล้ว อ่า
อืม
จะไปเวิร์กช็อปกันเร็วๆนี้ครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับก็เดี๋ยวพออ่านบทเสร็จแล้วก็เวิร์กช็อปกันก็เดี๋ยวน่าจะจะมีเรื่องราวที่แบบเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังได้
อ่า มีภาพอะไรออกมาให้ชมกันเนาะโอเคครับพี่เจมส์ขอบคุณจ้า
ใช่ครับผม ขอบคุณครับ